ก็เอาสรุปว่ามีสองการปกครองคือการปกครองที่อำนาจอยู่ที่คนคนเดียว กับอำนาจในการบริหารอยู่ที่ประชาชนทั้งประเทศ ผ่านมา อารยธรรมมนุษย์ในกี่พันปีก็มีเท่านี้แหละมีสองอย่าง ในสมัยพุทธกาลก็เหมือนกันในชมพูทวีป ในสมัยที่พระพุทธเจ้าดำรงพระชนชีพอยู่เนี่ย มีแคว้นต่างๆ10 กว่าแคว้น แคว้นใหญ่ๆ10 กว่าแคว้นก็มีการปกครองสองอย่างเหมือนกัน ก็คือการปกครองแบบราชาธิปไตยกับคณาธิปไตย คณาธิปไตยก็คล้ายๆประชาธิปไตย ราชาธิปไตยก็แคว้นใหญ่ๆอย่างแคว้นมคธแคว้นโกศลอย่างเนี้ย มีพระราชาเป็นใหญ่ ก็คือแคว้นมคธกับพระเจ้าพิมพิสารเป็นใหญ่ มคธนี่มหาอำนาจเลยแคว้นใหญ่มาก มีกำลังทหาร แคว้นโกศลพระเจ้าปเสนทิโกศลนี่ก็แคว้นใหญ่ มีพระเจ้าปเสนทิโกศลเป็นใหญ่นี่ราชาธิปไตย แคว้นอื่นเนี่ยก็จะเป็นแคว้นเล็ก แคว้นเล็กนะครับในสมัยพุทธกาลเนี่ยก็จะเป็นเหมือนพวกชนเผ่าต่างๆชนเผ่าต่างๆที่อยู่ในพื้นที่เดียวกัน อย่างแคว้นวัชชีอย่างเงี้ย สมมุติว่ามี10ชนเผ่า10ชนเผ่าเขาก็ ใช้การปกครองแบบคณาธิปไตย ก็คือคณานี่มันจากว่าคณะนั่นแหละ คณะก็คือสมมติว่ามี10ชนเผ่าก็ส่งตัวแทนของ10ชนเผ่ามาตัดสิน มาปกครองประเทศจะทำสงครามหรือไม่จะจัดการเรื่องน้ำเรื่องเกษตรอย่างไรเนี่ย คณาธิปไตย แต่ว่าไม่ใช่ ประชาธิปไตยเหมือนสมัยนี้แต่คล้ายๆกัน ใช้เสียงส่วนใหญ่ของชนเผ่า ส่งตัวแทนเข้ามา ยกมือว่าจะเอาแบบไหนคล้ายๆกันก็เรียกว่ามีสองอย่างเหมือนกันในสมัยพุทธกาลเนี่ย ถามว่าทั้งสองการปกครองทั้งสองอย่างแบบไหนดีกว่ากันก็ ตอบไม่ถูก ก็ดีทั้งสองอย่าง พระเจ้าเนี่ยไม่ได้ฟันธงไปว่าการปกครองแบบ ประชาธิปไตยหรือราชาธิปไตยจะดีอะไร พระองค์ตรัสแต่เพียงว่าการปกครองแบบใดก็ได้ขอให้ ผู้ปกครองเนี่ยมีคุณธรรมการปกครองที่มีคุณธรรมเนี่ยใช้ได้หมด แบบราชาธิปไตยแบบเผด็จการ ถ้า คนที่เป็นผู้ปกครองมีคุณธรรมประเทศก็เจริญ ประชาธิปไตยที่ว่าดีเนี่ยถ้าเกิดเราเลือกไปเราว่าคนดีแต่ถ้าเกิดเขาไม่ดี ประเทศก็ไม่ดีเหมือนกัน ลักษณะของผู้ปกครองที่ดีอันแรกต้องมีปัญญา ปัญญาในการที่จะบริหารประเทศทำอย่างไรให้เรามีความก้าวหน้า จะซื้ออาวุธอะไรแบบไหนราคาถูกจะทำยังไงให้คนมาลงทุนในประเทศ จะพัฒนาบุคลากร จะจนการศึกษาอย่างไง นั่นเนี่ยต้องมีปัญญาอันแรก มีปัญญาแล้วต้องมีความ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมด้วยนี่สำคัญ มีปัญญาก็สามารถทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติได้ สำคัญคือต้องไม่เห็นแก่ตัว ถ้าบริหารประเทศแล้วเห็นแก่ตัวนี่ก็ ทำทุกอย่างเพื่อตัวเองไม่ทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติก็จะลำบาก การปกครองที่ดีที่สุดที่พระเจ้าตรัสไว้คือการปกครองที่มี ผู้นำมีคุณธรรม แบบไหนก็ได้ จะเผด็จการจะประชาธิปไตยก็ได้ขอให้ ผู้นำมีคุณธรรมก็ใช้ได้ที่เราเลือกไปเราก็ว่าดีแต่ว่า ก็ต้องดูต่อไปว่าเขาจะ มีความเห็นแก่ส่วนรวมหรือว่าเห็นแก่ตัว ถ้าเขาเห็นแก่ส่วนรวมประเทศชาติก็เจริญก้าวหน้า เอาเท่านี้เดี๋ยวสวดมนต์